ลงซะเนาะกิ่งลงซะเนาะ
ล้มล้มเครือ
ลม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 อืม
เครือบ่อึดบ่อยากหัน ตาโจกเขาใส่ขาดคนนี้
ขันขาดสิเอาไปหดมองใด
อันนี้แห้งบ่เกิดแห้ง
พอแล้วน้ำมันหล่นนะบอกขวัญข้าว ค่อยๆค่อยๆมันสิล่ม โอ้ย ล่มในขวานขาวอย่าถอยหลังมาว่าว่าอีหยังก็ถอยหลังนั่นน่ะเอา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 
ตายเดี๋ยวได้ถอยหลังเนี่ย
ขวานขาวมันสิทำมา ล่มกะแห้ง
พูดไปทีหนึ่งอยู่บ่
ค่อยๆลง
ใช้พัวพัวเข่า เขาหนีตัวเขามือฟาดต้นแขนสองบาทมีด
เนี่ยเฮ้ย
เอาขึ้นไปขึ้นไป โอ้ย
บ่ต้องแนมหาหมู
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นได้วันนี้ เฮ็ดนี่เนี่ย
นี่นี่ จักบอกนี่ บ่
เอาเก็บ
นี่เด้ถุงนี่ก็เก็บนี่นะ อุ้ยแม่บอกให้เจ้าได้เฮ็ด
บ่เห็น เอา
มันสิลมทับมันน่ะแน่ลูก
ไป
นั่งหาวัน
เอาก็ดึงไปน้ำ
ตาบ่ดีหาดึงกันให้มันขาดตัวละเป็ดตัว
ไม่สิขาดเฮ็ดหยัง มัน